ลุมพินีเพิ่งผ่านมานี่แหละครับ ซ้ายมือท่านผู้ชมนั่น นักชกหลายฉายาครับมีทั้งจอมถีบดิสเบรกมีทั้งจอมกระถินมีทั้งราชันแห่งลุมพินีเจอกับไข่มุกดำแห่งอันดามันครับโอเล่เกียรติวันเว คู่นี้เป็นการชิงแชมเปี้ยนมวยไทยที่ว่างครับรุ่นเฟเธอร์เวทเนื่องจากว่าจงสนั่นลูกคลองบางแก้วนั่นสละตำแหน่งไปครับพิกัดน้ำหนักเกินทำไม่ไหวแล้วครับไปอยู่130แล้วนี่126นะครับ จังหวะฝีมือไหวพริบปฏิภาณ IQ ดูครับท่านผู้ชม
ครับเทิดเกียรติ ศิษย์เทพพิทักษ์นั้นก็ถือว่าเป็นยอดมวยที่กำลังน่ากลัวอีกคนหนึ่งนะครับนะครั้งที่แล้วนี่ชกกัน นะโอเล่นี่ประเภทต่อยแล้วหลับไปเลยนะครับมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
แฟนผู้ชมในสนามเมื่อวันที่ 6 สิงหาคมครับตกตะลึงครับ ตกตะลึงกับการพ่ายน็อกเอาท์ครั้งแรกของเทิดเกียรติ ศิษย์เทพพิทักษ์ครับโดนตัวนี้ครับโอเล่ไข่มุกดำแห่งอันดามันนี่แหละครับสอยหล่นยกที่1ครับไฟนี้ถือว่าล้างตาครับแล้วมีเข็มขัด เป็นรางวัลพิเศษครับ นี่1และ2รวมกันครับดูจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่เลยครับ IQ ได้ไม่ต้องพูดถึงกรรมการผู้ห้ามนั้นอุดมดีกระจ่าง นี่เป็น1และ2รวมกันนะครับจับตาดูเลยครับมวยคู่นี้หมดยกครับ จับตาดูว่า จังหวะฝีมือ IQ ไหวพริบปฏิภาณนั้นใครเหนือใครครับจ้วงเลยครับ เจาะยางสาดแข้ง ผมจะไล่ใส่กับคุณเอาคืนเลยครับ แม่เทิดเกียรติแค้นเหมือนกันครับโดนน็อกมาเมื่อวันที่6สิงหาแล้วครับ โอเล่จ้วงแล้วกะต่อยให้หล่นเหมือนกันครับจะให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยแบบเดิมครับ มาแล้วครับอาจารย์ประโมทสอนว่าไงครับเดี๋ยวฟังนะครับตะแคงหูฟัง คุมให้ดีนะคุมให้ดีคุมไปก่อนชกแบบนุ่มๆโอ้โหคุณใหม่เมืองคอนผูกเนคไทครับหล่อทั้งคู่ผู้สอนด้านล่างเวทีแม่ใหม่ก็ผูกเนคไทอาจารย์ประโมทก็ผูกเนคไทขึ้นยกที่3ครับ ราคานั้นคู่ขี้สูสีเหลือกำลังครับขึ้นยกที่3เทิดเกียรติเป็นต่อ19 5-4 รองชมกันต่อ บรรดาซัมเซียนทั้งหลายก็แหมตัดสินใจลำบากครับมวยคู่นี้เชียร์ใครรักใครนี่มันลำบากทำใจลำบากครับ มวยบุรีรัมย์กับมวยนครศรีธรรมราชศิษย์รักของคุณใหม่เมืองคอนกับศิษย์รักของอาจารย์ปราโมทว่ากันว่าค่ายสองค่ายนี้ไม่ถูกกันเป็นในๆครับ <laughs> ไม่ถูกหมายถึงว่าทางด้านฝีมือมวยนะครับไม่ใช่ว่าหัวหน้าคณะไปชกกันต่อยกันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับชมกันต่อครับ ปั๊บ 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 มากันเป็นปั๊บปั๊บแล้วครับชิงจังหวะกันครับ ใครพลาดไม่ได้ครับมวยฟันศอกแล้ว เอาศอกมาแก้หมัดครับ ราชันแห่งลุมพินีหรือว่าจอมถีบดิสเบรกจอมกระถินนั่นเอาศอกมาแก้แล้วมีแข้งแลกกันหมุนออกข้างเดินใส่ไม่ได้เจอแข้งซ้ายไม่ถึง <laughs> ดูครับ ดูครับจังหวะหมุนจังหวะลุกจังหวะรับหมดยกที่3แม่ดูภาพช้าครับ ปั๊บนี่ครับเกี่ยวเลยครับโอเล่แล้วพยายามจะเจาะยางครับ จะเตะพับในครับจะหักพับในไม่ได้ครับต้องทุ่มทิ้งเลย <laughs> ดำไปเลยครับ กรรมการอุดมต้องเข้ามาช่วยไว้ ดอกนี้ไม่โดนครับจังหวะดึงตัวที่เยี่ยมยอดมากครับบุคคลธรรมดาถ้าไม่มีการฟิตซ้อมที่ดีดึงตัวแบบนี้หงายท้องแน่ ระหว่างพักยกครับสอนกันเครียดเลยครับ ข้างล่างนั้นโก้ทั้งคู่มาแล้วรักแท้เมืองสุรินทร์เอาศอกมาสู้เลยสอนทางด้านเทิดเกียรติว่าถ้าเข้ามาใกล้มาต่อยหมัดนี่ระยะใกล้ไประยะประชิดให้ฟันศอก ชมกันต่อครับยกที่4พลิกกลับไปแล้วครับ ยก3นั้นราคาอยู่ที่น้ำเงินยก4ไปอยู่ที่แดงครับเป็นต่อ 5-4 โอเล่เป็นต่อ 5-4 ชมกันต่อครับ บรรดาซัมเซียนทั้งหลายนี่ทำใจลำบากจริงๆครับมวยคู่นี้จะเชียร์น้ำเงินก็เสียดายแดงเชียร์แดงเสียดายน้ำเงินอะไรทำนองนั้นแหละครับดูจังหวะดึงตัวหลบของโอเล่ จังหวะไหวพริบนี่คือคู่มวยแบบที่4ครับวันนี้4แบบ4รถ4สไตล์หลากหลายรูปแบบซัดกันแล้วซ้ายเจอขวา ทันการโอ้โหชอบใจมากใหม่ หล่อเหลือเกิน ว่ากันต่อครับปั๊บ เสียไปนิดนึงครับโอเล่ก็บอกไม่เป็นไรครับโดนนิดเดียว อะไรทำนองนั้นครับทำท่าผายมือแบบ เรื่องจิ๊บจ้อยแค่นี้ขอกันกินมากกว่ามวยอย่างนี้ครับใครพลาดดอกครึ่งดอกนี่ไปเลยนะครับจังหวะฝีมือ IQ 180 ด้วยกันนี่อย่าไปพลาดอย่าไปหลงเหลี่ยมอย่าไปเข้า ร่องเขาขยับเสียงตะโกนโอเล่โอเล่สายแข้งซ้ายแล้วข้างบนล็อกตะโกนเชียร์โอเล่โอเล่ มีมาอาจารย์ปราโมทพอใจเหลือเกินลูกศิษย์ทำดี เดินแล้วเดินใส่ นิ้วโป้งมาแล้วครับทางด้านมุมแดงของโอเล่ยกนิ้วโป้งให้แล้วคุมรูปกันต่อ ท่านผู้ชมนะครับมวยจังหวะฝีมือ พลาดกันไม่ได้ครับขยับปุ๊บ โดนครับ เดินแล้วครับ เทิดเกียรติเดินแล้ว ขยับขยับหาจังหวะ ซ้ายเจอขวาคนละดอก ขู่บ้างครับโอเล่ขู่ เจอขวาขวาต่อขวาแลกกันอ้าวคนละดอกดูสิครับ ทันกันครับอาวุธ รวดเร็วทันกันเลยครับขยับขยับขยับหลอกออกซ้ายไม่ถึงหลุดไปได้ดึงตัวหลบครับโอเล่ ถีบไว้แล้วเริ่มถีบแล้วครับจอมถีบดิสเบรกใช้ถีบให้เป็นประโยชน์แล้วสายแข้งซ้ายจะเบิ้ลไม่ได้ครับโอเล่ดึงตัวออกไป แลกแข้งแลกแข้งแลกแข้งดูครับ เดินใส่ขู่แล้ว ต่างคนต่างขู่ครับ อยู่ขู่ไอจะขู่อยู่คุณขู่คุณขู่ผมผมขู่คุณ ว่ากันต่อ ดูครับ เรียนมาตำราเดียวกันหรือเปล่าไม่ทราบครับมวยคู่นี้ แม่ดูครับจริงจังหวะชิง ดูใครพลาดครับใครพลาดซ้ายขวาสลับ แลกแข้ง กดแทงกดไม่ได้ถอดดึงออกมาครับหมดยก โอ้ยดูลำบากแล้วครับมวยอย่างนี้ โดนกันตรงไหนครับชัดๆแหมดึงตัวครับบุคคลธรรมดาทั่วไปไม่มีสิทธิ์นะครับยืนแล้วดึงตัวถอยหลังมากๆแล้วลักษณะน้ำหนักตัวไปข้างหลังอย่างนี้มีสิทธิ์ล้มได้เลยครับ ปับ ปับ ดูครับใครได้จะแจ้ง มันผลัดกันได้ครับ โอ้โห มวยชิงแชมเปี้ยนนี่สอนใน3ครับข้างใน2ข้างนอก1ครับแหมแต่ตรงนี้4ครับข้างล่างรักแท้ข้างบนอาจารย์ปราโมทครับ อยู่ทางด้านของเทิดเกียรตินี่ด้านโอเล่ครับ ชมกันต่อครับยกสุดท้ายดูลำบากครับเสมอไหนเสมอกันครับมวยคู่นี้คู่ขี้สูสีชิงดำครับ มวยอย่างนี้ชิงดำครับได้ชมพูกันมาหมดแล้วตอนนี้เหลือดำแล้วดูใครพลาดครับจับตาดูครับมวยคู่นี้ คู่ขี้สูสีเสมอไหนเสมอกันครับ ว่ากันต่อยกสุดท้ายใครจะเพลี่ยงพล้ำครับ เข็มขัด เป็นรางวัลกดแล้วตีได้ไหมตีไม่ได้ แม่ดูลำบากจริงๆครับมวยอย่างนี้ครับสุดยอดของ IQ ไหวพริบปฏิภาณจังหวะและฝีมือดูใครจะได้มากกว่ากันครับดูก็ยังเจ้าเจ้ากันอยู่ครับตรงนี้ยังดูไม่ออกครับ บรรดาสามเซียนแฟนบนล็อกทั้งสนามวันนั้นครับศึกวันทรงชัยนี่ดูลำบากครับคู่นี้ดูลำบากมาก ใครได้ซ้ายเจอขวาขวาเอาคืนมา จับตาดูให้ดีครับ ใครจะเป็นฝ่ายได้เข็มขัดไปครับ รุ่นเฟเธอร์เวท จะไปอยู่ที่ปักใต้หรือว่าจะไปอยู่ที่บุรีรัมย์ครับจับตาดูครับมวยคู่นี้มาถึงตรงนี้ยังดูกันไม่ออกแล้วครับ แฟนนั้นไม่กระพริบตาแล้วอ้าว โดนหักครับ หักให้เสียรูปไปนิดนึง เทิดเกียรติก็ทำท่าว่าไม่เป็นอะไรครับ ชมกันต่อแล้วครับ มีใครดูออกบ้างเอ่ยถึงวินาทีนี้ยังดูกันไม่ออกครับ ใครคือผู้ชนะสาดแข้ง แล้วล้มลงไป ว่ากันต่อครับ ชิงจังหวะจริงๆครับถือว่าเป็นยกสำคัญอย่างยิ่งครับมวยชิงดำครับเสมอไหนเสมอกัน สาดแข้งสาดแข้งสาดแข้งเบิ้ลไปครับแข้งสองนี่ไม่โดนเดินขู่แล้วเทิดเกียรติยอมถีบดิสเบกราชันแห่งลุมพินีเดินขู่แล้วยิงหมัดเจอแข้ง เบิ้ลเข้าไปครับแม่โอเล่ก็เบิ้ลครับ เบิ้ลไปสองแข้ง ใกล้หมดยกแล้วแม่ข้างบนนะ ชี้ไปชี้มาครับพี่เลี้ยงทางด้านโอเล่ก็ไม่ให้โอเล่เข้าครับแม่เทิดเกียรติเหล่ไปมองที่มุมน้ำเงินครับน้ำเงินก็ไม่ให้เข้าเหมือนกันครับต่างคนต่างไม่เข้าแล้วครับคุมรูปแล้ว คุมรูปกันแล้วครับ ใกล้หมดยกเจอแข้งขวามีแลกมีแลกมีสองแข้ง มีสามแข้งโอ้ยเอาคืนไม่ได้ ดูครับ เอาคืนไม่ได้อีกโอ้โห ได้มาสามแข้งครับสุดท้ายใกล้หมดยกได้สามแข้งไม่เข้าหมดยกแล้วครับ โอ้โหมั่นใจเลยครับจอมถีบดิสเบกมั่นใจว่าตัวเองต้องชนะแน่ครับ ได้มาสามแข้งสุดท้ายนิดเดียวครับ คุณใหม่เมืองคอนก็มั่นใจรวมคะแนนครับ กำลังรวมคะแนนกันอยู่ครับโอ้โห นี่เข็มขัดรุ่นเฟเธอร์เวทครับเป็นรางวัลโอ้โห ลูกศิษย์อาจารย์มา ประมือกัน <laughs> และนี่ก็คือตัวเลขการให้คะแนนของกรรมการทั้ง3ท่านครับท่านในสนาม